เอาแล้วผมสวัสดีก็นะครับผม ตอนนี้เราก็ทำมาได้เกือบจะเสร็จแล้วนะครับนี่ครับผมเป็นลานจอดรถนะครับ เราทำชั้น1ชั้น2นะครับผม แล้วก็ทีนี้จะทำชั้นสุดท้ายครับผมเขาบอกว่าให้ไปซื้ออะไร ให้ไปซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่ร้านนี้น่าจะเป็นปูนไม่ใช่นี่หว่าเป็นพื้นนี่หว่า ไปส่งหน้างานครับผมโอ้โหทีนี้ก็โอ้โหวางทั้งหมด8อันครับผม แล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋อแล้วผมซื้อมามันอยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋อให้ไปซื้ออีกโอ้โห ซื้อ อะไรอีกอ่ะอ๋อหญ้าอีก8เอามันจบแล้วเหรอนี่ ทำไมมันจบไปจังนี่ <laughs> ฮะ อ๋อหญ้าอยู่ตรงนู้นผมมาเดี๋ยวเราไมโครยกไปกันดีกว่านะครับ ทำไมมันจบไปจังวะมันจบแล้วนะเนี่ยทุกคน โอ้โห มาก็ไม่เป็นไรครับผม งานใหญ่จบแล้วก็ลุยงานเล็กต่อครับผม ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาผม เฮ้ยทำไมมันชนเสาอย่างนี้ล่ะฮะ โอ้ยหนอมันก็ชนเสา ทำไงดีเนี่ยทุกคน ป๊าบเดี๋ยวเราจะลองข้ามไปฝั่งนู้นดูนะว่ามันจะข้ามได้หรือเปล่า ผมว่าน่าจะข้ามได้นะเพราะว่าผมเคยข้ามอยู่นะครับ น่าจะข้ามได้อันนี้เนี่ยเอาค้ำแบบเนี้ยแล้วก็เดินไปเลยโอ้ยเกลียดมุมมองนี้ เนี่ยค้ำไปเลยแล้วก็เดินถลายไปเลยเนี่ย เนี่ยผมว่า เดินไป มันไม่เดินเราโอ้โห เดินไปดิ มาเดินไป มันไม่เดินว่ะทุกคน โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างแม่งเถอะ <laughs> ช่างมันช่างมันช่างมัน นะผมช่างมันช่างมันไม่เป็นไรเรายกตัวนี้ไปวางไว้ตรงนู้นก็แล้วกันนะครับผม อ๋อเพราะว่าเยอะมันใช้ถ้ามันใช้เครนใหญ่มันจะช้านะผมถ้าใช้แมคโครมันจะไวนะครับ ถ้ามันใช้แมคโครมันจะว่องไวมากๆครับผม เราจะใช้แมคโครแบบฟืดฟาดฟืดฟาดนะครับผม งานสุดท้ายแล้วงานสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปลุยงานเล็กกันนะครับงานต่อไป นะครับไม่ต้องลุยงานใหญ่แล้ว ลุยงานใหญ่มันปวดหัวนะครับเราต้องสลับกันไปสลับกันมานะครับผม จืบ โอเคแล้วก็จะยกข้ามไปเรื่อยๆครับผมยกไปให้หมดนะครับหญ้าทั้งหมด8ท่อนแล้วเราจะมาดูการเปลี่ยนแปลงกันว่ามันจะเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะเป็นยังไงมันจะดียังไงนะครับ แม่ถ้าเราข้ามไปได้นี่มันจะสบายมากเลยนะ เดี๋ยวลองพยายามดูแล้วพยายามดูนะครับผม พยายามความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นครับผม เฮ้ยมันใช่หรือเปล่าคนละอันหรือเปล่านะ <laughs> หญ้าทั้งหมด8ท่อนครับผม8กอง8กอ8เกา แวบโอเคยกขึ้นมา ตึมนี่ โอ้โหตกหมดเลยว่ะ แวบปั๊ม ปั๊มปั๊มปั๊ม จืบโอเคสวัสดีครับผม ชื่อวางลงไปผมวางลงไปโอเค ว้าว งานนี้จบเดี๋ยวไปพาไปลุยงานใหญ่ครับผมน่าจะคลิปนี้แหละ <laughs> น่าจะคลิปนี้ลุยงานใหญ่เลยนะครับเอ้ยนะเอ้ยนะไม่ใช่งานใหญ่ดิงานเล็ก น่าจะคลิปนี้เลยแหละนะผมไปเดี๋ยวเราข้ามลองข้ามไปหาวิธีข้ามไปดูดิมันจะข้ามยังไงวะ ต้องขุดดินอ่ะต้องยืมดินอ่ะนะครับผม มันต้องยืมดินอ่ะ เฮ้ยมันจะคลิปนี้จริงไหมนี่ผมว่า โอ้โหถ้าเราไอ้มัวแต่เอาดินนี่มันใช้เวลานานมากนะครับ ปึ้ง มันยกขึ้นไม่ได้ว่ะ โอ้ถ้าวางแบบนี้มันก็เอ็นลงไง โอ้ยถอยถอย ถอยเมเอาทีนี้ถอยไม่ได้แล้วทีนี้ <laughs> ติดแงกแล้วทีนี้โอ้โห โอ้ยผมปวดหัวกับแมคโคร ถอยเนี่ยมันจะถอยได้อยู่เนี่ย ถอยดิน้อง ไม่ถอยก็ไม่ต้องถอยวะ แล้วมาโผล่ไหนอ๋อโผล่ตรงนี้ได้อยู่ครับผม ไปเดี๋ยวเราจะเดินไปแทนที่รถคันนั้นนะครับ โอ้โหแล้วคันนี้แม่งคันนี้มันไปไม่ได้หรอมันขวางทางเกินว่ะ กินตังไปเท่าไหร่200,000โอ้โหบ้าบอจริงเลยเชียว บ้าบอคอให้พอกโอเครถคันนี้มันหมดเวลาวาระของมันแล้วเราก็จะเอาออกไปครับผม ปั๊บโอเคเราก็จะแมคโครเดินไปแทน ไปสะบัดเข้าครับผมไปสะบัดเข้าตอนนี้เลเวลผมก็20แล้วนะครับ เลเวล20แล้วนะครับผม โอเคเราก็จะไปเอากองหญ้าตรงนั้นเข้าจุดนัดพบของเขานะครับ ซึ่งมันยากมากครับผมแม่ ไม่มีรถอะไรที่มันเป็นสะพานได้เลยเหรอ พี่ไม่มีรถอะไรที่มันเป็นสะพานได้เลยเหรอพี่ เฮ้ยตึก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 เดินให้มันไวๆหน่อย ต้องเดินอย่างงี้เอารถปูนคันนี้ยังไหลไม่หยุดเลยเนี่ย บ้าบอจริงๆเลย ปะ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  ตอนผมเล่นนี่ภาพมันชัดดีนะ แต่ว่าอัดวิดีโอออกไปแล้ว ภาพแม่งไม่ค่อยชัด จักเป็นไรเนี่ยผมแล้วก็กวดมาให้หมดครับผม กวดมาให้หมดครับ กวดมาให้หมดครับผม กวดมาให้หมดครับ มา มีเท่าไหร่เอามาให้หมดครับผม มีเท่าไหร่มาให้หมดครับ มีเท่าไหร่มาให้หมดครับผม มาให้หมดครับ มาให้หมดครับผม มาให้หมดแล้วก็ใช้วิธีการชนเอาครับผม ชนเอานะ มาให้หมดครับผม มาให้หมดครับ มาให้หมดครับผม มองไม่เห็น มาให้หมดครับ มีเท่าไหร่มาให้หมดครับ มาให้หมดครับ มาไม่ไปใช่ไหม ไม่ไปใช่ไหม ไม่ไปใช่ไหม ไปดิ เดินไปอีก พอ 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 เดี๋ยวมันหัวฮุบลงไป เหลืออีกหนึ่งก้อน มีเท่าไหร่ไปให้หมดเรียบร้อยครับผม โอ้โห แล้วเรามาเกิดอยู่ตรงนี้เลย <laughs> นะครับผม โอ้โห มาดูการเปลี่ยนแปลงกันนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับผม นี่ครับผม การเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ โอ้โห ชั้นใต้ดินครับผม <laughs> บ๊ายบายครับ เฮ้ย เดี๋ยวดิ มันยังไม่บ่าย ไม่บ่าย ยังไม่บ๊ายบายนี่หว่า เดี๋ยวเราดูงานต่อไปนะว่าจะเป็นงานอะไรเนาะ งานนี่ผมว่าจะทำงานนี้อยู่ เดี๋ยวจบงานเล็กๆก่อนนะผม จบงานเล็กๆก่อน เดี๋ยวพาไปทำนะครับ เอางานดี เอางานอะไรดีอะ ยังไม่รู้อ่ะ ก็เพราะว่างานนี้มันยังไม่น่าสนใจตรงไหนเลยนะครับ งานนี้ก็ยังไม่ทำดีกว่า เบื่อละ ทำบ้านนี่ไหม สร้างบ้าน สร้างบ้านมันก็ทำบ่อยแล้วเมื่อก่อนนะครับผม ทำถนนเหรอ ทำถนน โอเค เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ งานยังไม่น่าสนใจครับผม ถ้าสนใจผมรับแล้วนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ